พระธุดงค์รูปหนึ่งได้มาปักกลดอยู่ที่หน้าวัดกุดีทอง โดยได้รับศรัทธาจากญาติโยมมากราบนมัสการไม่ขาดสาย ปฏิปทาของพระรูปนั้นเป็นที่โจทย์ขานกันมากว่าในวันพระจะไม่พูดกับใครเลยแล้วก็จะไม่ฉันอาหารใดๆทั้งสิ้น ส่วนวันธรรมดาก็จะพูดน้อยมากอัฐบริขารก็จะมีเพียงกลดจีวรแล้วก็รองเท้าเก่าๆส่วนในย่ามก็มีเพียงกะลาสำหรับเป็นภาชนะใส่ข้าวแล้วก็ช้อนที่ทำจากกะลาเท่านั้น หลวงปู่ชื้นมารู้ภายหลังว่า พระธุดงค์รูปนั้นคือพระอาจารย์เสนเตชะธัมโมธุดงค์มาจากอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา พระอาจารย์เสนเคยร่ำเรียนวิชากรรมฐานจากพระอุบาลีคุณูปมาจารย์หรือว่าท่านจันทร์สิริจันโทวัดบรมนิวาสกรุงเทพ ผู้ซึ่งเป็นบูรพาจารย์สายพระป่า เมื่อเห็นคำร่ำลือต่างๆนานาจากญาติโยมทำให้หลวงปู่ชื้นอยากจะพิสูจน์ถึงคำโจทย์ขานดังกล่าว ท่านจึงได้เข้าไปใกล้ชิดและทำความรู้จักกับพระธุดงค์รูปนั้น ทันใดนั้นตัวท่านเองก็ได้รับคำทักท้วงจากพระธุดงค์ว่าท่านเดินทางผิด เพราะการร่ำเรียนวิชาต่างๆที่ผ่านมาของหลวงปู่ชื้นทำให้ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ในวัตถุ ซึ่งจะต้องปล่อยวางเสียบ้าง พร้อมทั้งแนะนำธรรมะและข้อปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอันเป็นไปตามคำสอนขององค์พระศาสดา หลวงปู่ชื้นได้ฟังอย่างนั้นก็เกิดความเลื่อมใสและปรารถนาจะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ที่พระธุดงค์ได้แนะนำจึงได้กราบขอเป็นศิษย์พระธุดงค์รูปนั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใดแล้วก็พูดว่า นับเป็นกุศลของอาตมาที่จะได้ช่วยให้ผู้ที่มีบุญวาสนาอยู่แล้วได้สำเร็จมรรคผล นับแต่วันนั้นมาหลวงปู่ชื้นและพระอาจารย์เสนก็ได้ทบทวนศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อพระธรรมวินัยต่างๆภายในพระอุโบสถ และในยามค่ำคืนก็บำเพ็ญภาวนาสมาธิอยู่โคนต้นโพภายในวัดยานเสน โดยที่หลวงปู่ชื้นจะบริกรรมพระคาถาต่างๆไปด้วยแล้วก็ลงท้ายด้วยภาวนา นัตถิเม ระหว่างนั้นหลวงปู่ชื้นได้นำตำราไสยศาสตร์วิชาอาคมต่างๆที่เล่าเรียนมาตั้งแต่ต้นเผาทิ้งจนหมดสิ้น และกลับมาปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดกับพระอาจารย์เสน ผ่านไปสองเดือนกับอีกยี่สิบเจ็ดวันท่านรู้สึกว่าจิตใจสบายแล้วก็สงบขึ้น และในคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้เองขณะใกล้รุ่งสางที่โคนต้นโพ ท่านได้ยินเสียงเหมือนคนหว่านทรายมารอบๆตัวท่านท่านก็ลืมตาถามพระอาจารย์เสนที่นั่งสมาธิอยู่ใกล้กันว่านั่นเสียงอะไร พระธุดงค์จึงตอบว่าผีประจำต้นโพมันจะเข้าต้นไม้มันไล่ท่านแล้ว คืนต่อมาท่านจึงขอเข้ามานั่งสมาธิอยู่ในพระอุโบสถเพราะว่าไม่อยากจะไปรบกวนเจ้าที่เจ้าทาง หลังจากบำเพ็ญภาวนาสมาธิอยู่ในพระอุโบสถ คืนที่สามตอนใกล้รุ่งสางได้เกิดนิมิตอัศจรรย์กับตัวท่าน คือท่านเห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งสมาธิลอยมาถึงสามพระองค์และพระธรรมจักรเปล่งรัศมีโชติช่วง หมุนอยู่ระหว่างกลางองค์พระทั้งสามพระองค์ เมื่อหลวงปู่ชื้นถอนสมาธิก็บังเกิดความสว่างขึ้นภายในดวงใจเต็มไปด้วยความปิติยิ่งนัก จะนึกสิ่งใดต้องการรู้สิ่งใดก็มีคำตอบขึ้นมาเสร็จ ท่านก็เล่านิมิตอันเป็นมงคลนี้ให้พระอาจารย์เสนได้รับทราบ พระอาจารย์เสนได้ตอบว่า อาตมาหมดหน้าที่แล้วอาตมาจะกลับไปที่บ้านเกิดของอาตมาไปจำพรรษาอยู่ที่วัดโบสถ์อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา และแม้ว่าพระอาจารย์เสนจะกลับไปยังบ้านเกิดแล้วแต่ว่าท่านทั้งสองยังได้ส่งกระแสจิตสนทนากันอยู่เสมอ หลังจากนั้นอีกห้าปีพระอาจารย์เสนเตชะธัมโมก็มรณภาพในท่านั่งสมาธิอยู่บนภูเขาแห่งหนึ่งในอำเภอสูงเนิน เมื่อหลวงปู่ชื้นทราบข่าวก็ขึ้นไปทันทีกว่าจะหาศพพบก็เป็นเวลาเจ็ดวัน ปรากฏว่าพระอาจารย์เสนท่านนั่งมรณภาพในขณะสมาธิบำเพ็ญเพียรอยู่ในซอกหินศพไม่เน่าเปื่อยและดูลักษณะเหมือนคนหลับธรรมดาแม้แต่สัตว์ป่ามดแมลงก็ไม่ได้มาไต่ตอม หลวงปู่ชื้นท่านได้ช่วยทำการฌาปนกิจอย่างสมเกียรติแล้วจึงเดินทางกลับ